โหนี่เป็นเซตเลยเนี่ยเล่นสายตีใกล้ซะเลยดีไหมฮะได้เพิ่มมันต้องช่องนึงเนี่ย เลือดพันสองเลือดเก้าร้อย สี่ร้อยสิบเอ็ดไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่คงไม่มีอะไรมาก โอเคฮะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมาต่อกันกับ Terraria Master Mode part ที่แปดแล้วนะครับ แม่ไม่ได้พูดชื่อ part นานเลยโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเดตของกันสักนิดหนึ่งฮะ ตอนที่ผมตกปลามาทำยาอยู่เนี่ยก็ตกได้เจ้าปักเป้าบอลลูนนะครับคือใส่แล้วเนี่ยจะทำให้โดดสูงขึ้นนะแล้วก็ผสมต่อกับขวดโหล double jump ต่อได้นะฮะแล้วก็บินไปเจอเกาะลอยฟ้าทางด้านซ้ายของ map นะฮะซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเกือกม้าด้วยนะครับ พอไปถาม เอ็น พี ซี ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันสามารถเอามา craft ต่อกันได้อีกกับไอเทมเมื่อกี้นะฮะตอนนี้ผมก็เลยกระโดดได้สูงขึ้นแล้วก็ตกจากที่สูงได้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปฆ่า Wall of Fate เพื่อที่จะเข้า Hard Mode กันนะฮะ ส่วนอาวุธก็จะเป็น Star Cannon นะฮะปืนยิงดาวนะเอาไว้ใช้เผื่อยามฉุกเฉินนะฮะเพราะว่าเวลาใกล้ตายเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาเร็วมากเนาะแต่อาวุธหลักที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นตัว Water Bolt นะฮะเป็นอาวุธสายเวทนะ แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยผมจะใช้เป็นเซต Meteor Armor นะฮะ มันจะบวก damage เวทถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จัดว่าแจ่มใช้ได้เลย ถ้าใครจะเล่นตามนี่ก็แนะนำว่าหลบดีๆแล้วกันนะฮะคือเกราะป้องกันมันไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ที่ช่วยในการเอาตัวรอดด้วยนะ ไม่เหมือนเกราะ Crimson ที่มันจะเพิ่มการ regen เลือดเนาะ นี่ดีนะมาเจอรถรางด้านบนนะดีมากเลยนะจะได้แบบว่าไม่ต้องเออไม่ต้องเดินเองนะนั่งรถรางไปยาวๆฮะ แล้วยาวที่ว่านี่คือยาวจริงนะฮะคือยาวไปถึง jungle เลยนะเห็นไหมฮะคือแบบคือดีอ่ะคือมันดีจริงนะฮะเราจะได้ไม่ต้องแบบเออโดดข้ามลาวาอะไรอย่างเงี้ยเนาะลาวาไม่เท่าไหร่อ่ะไอพวก monster อะไรอย่างเงี้ยที่มันจะชอบตามเรามาอย่างค้างคาวไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะน่ารำคาญมากนะฮะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ฮะต้องเก็บฮะอย่างงี้เดี๋ยวเราเข้า hard mode นี่เราต้องตกปลาบ่อยมากนะฮะเพราะว่าเราจะเอาปลามาทำยา buff นะสำคัญมากฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเอาโล่ออกแล้วก็เอา mana flower ใส่นะฮะจะได้เติม mana เองนะขี้เกียจกด <laughs> โอเคมากดยา buff ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่คงไม่มีอะไรมากมั้งเนาะใช่ไหม โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดู buff ที่ใช้กันสักหน่อยแล้วกันฮะ ครั้งนี้เราจะสู้โดยไม่มี buff จาก arena นะฮะ โอเค เรียบร้อยดีฮะ ตามเป้า เออ เฮ้ย ว่าไป ลืมใช้ปืนดาวไปเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เก็บไว้ทำหนอนดาวแล้วกัน โอเค เจอกันด้านบนฮะ ตัวนี้ใช่ไหมที่เขาว่าใช้เพิ่มช่อง อ่า โหสบายเลยดิอย่างเงี้ย ได้เพิ่มมันต้องช่องหนึ่งเนี่ย โอเค แล้วเราก็ได้ emblem ตีใกล้กับดาบใหญ่ โห นี่เป็นเซตเลยเนี่ย เล่นสายตีใกล้ซะเลยดีไหมฮะ เอ่อ ดาบเก่าเราในเอ็ด damage โอ้โห ติดลบ อ่าฮะ damage สี่สิบสามเหรอ เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ตีแรงกว่าแถมตีไกลด้วยนะฮะ เออแล้วก็ Night Edge เอาไว้ทำเก็บเอาไว้ทำ Zenith แล้วกันนะฮะ เออพูดถึง Zenith แล้วอายมากเลยอะไปอ่านอะไรนะเซเคนเฉยเลย <laughs> เออไอใน part รีวิวดาบอะแล้วดันเป็นคลิปนิยมสูงสุดในช่องด้วยนะ เออเดี๋ยวต้องทำคลิปใหม่มาแก้เขินแล้วฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทุบ Demon Altar แล้วก็ไปขุดแร่ฟาร์มสักนิดนึงแล้วก็ตัดจบ part เลยแล้วกันนะฮะ โอเคโหเดี๋ยวเอางี้เลยเหรอ คือไม่มีที่อื่นให้เกิดแล้วใช่ไหมโอเคฮะ เดี๋ยวถ้างั้นตัดไปที่ถ้ำ Hollow เลยแล้วกันฮะ เออไอ้บล็อกหินนี้ก็ค้างอยู่ตั้งแต่ part แรกแล้วนะ ไม่ได้เอาออกสักที คือไม่ค่อยได้ลงมาไง ไว้เคลียร์ทีหลังแล้วกันนะฮะ อ่าได้เป็นพาราเดียมนะ นึกว่าจะได้โคบอลต์ซะละ ดีเหมือนกันฮะ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะพาราเดียม แต่ไอ้แร่ Mithril นี่ได้ตลอดเลยนะ อยากได้ไอ้แร่ชมพูมั่งอะเอฟเฟกต์ชุดเกราะมันเท่มากเลยนะ เวลาเราโจมตีแล้วมันเหมือนแท่งอะไรสักอย่างพุ่งออกมาตีไอ้ตัวที่เราโจมตีมันนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือแท่งอะไร แต่ว่าในวิกิเขาบอกว่าเป็นกลีบดอกไม้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ Mithril ก็ดีเหมือนกันนะ ใช้ได้อยู่ ยูนิคอร์นมันเลือดเท่าไหร่เนี่ยทำไมมันอึดแปลกๆ <laughs> เลือดพันสอง อยากได้แอปเปิลน่ะ drop ไหม ไม่ drop อ่ะ โอ้โห เสียดาย โอเค มาอีกตัวแล้วฮะ อืม ตัวนี้ก็ไม่ drop แฮะ โอเค ไหนๆก็ลงมาแล้ว เดี๋ยวผมขอฟาร์มสักหน่อยแล้วกันฮะ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอาเงินมาซื้อปีกก่อนนะฮะ รู้สึกว่าจะราคาหนึ่งแพลตินัมนะ ถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม ไปซื้อกับ Witch Doctor นะฮะ เดี๋ยวนะ เลือดเก้าร้อยอะไรกันวะเนี่ย เวอร์ได้ใจเลยฮะโหมดนี้ มาขึ้นมา อืม ฝนเข้าทีละแบบ damage หลักหน่วยอ่ะ โอเค อุ้ยเจ็ดสิบเก้าแรงมาก โอเค มาฮะ โอเค อ๋อ เออ ใช่ มันอยู่ใน jungle นะ มันเลยลดราคาเหลือ หกสิบสาม โกนะ จากปกติรู้สึกว่าจะหนึ่งแพลตินัมนะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ โห แล้วทำไมมันอึดจังวะเนี่ย <laughs> อึดมากเลยอะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเก็บของเสร็จแล้วเราไปขุดแร่กันต่อเลยนะฮะ โอเคฮะ เข้าของดองไปที่เรียบร้อย เออ ซอม แล้วซอมบี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เลือดเกือบสามร้อย เอาเรื่องเหลือเกินแต่ละตัว โอเค เดี๋ยวผมทดสอบความสูงของปีกดูซิว่ามัน โอ้ สูงใช้ได้เนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปขุดแร่กันต่อ โอเคได้มาประมาณนึงแล้วนะฮะเอ่อเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาด้านบนก่อนนะฮะอัดมาจะยี่สิบนาทีแล้ว อืมได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราคราฟเป็นดาบเอาไว้ฟาร์ม item มอนก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพวกที่ขุดกับชุดเกราะเดี๋ยวค่อยเอาไว้ที่หลังนะฮะ อ่าฮะแล้วก็ดาบอันนี้เราขายไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคฮะอืมขายโอเค เอาละฮะสำหรับ part นี้ก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะอาจจะเป็นการฟาร์มทั้ง part แต่ยังไงก็จะพยายามตัดเอาส่วนที่ดีมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกัน bye เดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้มากเลยว่า slime มันจะเลือดเท่าไหร่อ่ะ สี่ร้อยสิบเอ็ดโอ้โหเยอะกว่าซอมบี้อีกนะเนี่ย แล้ว damage เท่าไหร่อ่ะ โอ้โหโอ้โหนี่ชุดก่อนดีสุดก่อน hard mode อ่ะเนี่ย